อยากได้โยรุ แต่ไม่มี Robux ใช่ไหม งั้นต้องนี่เลย Cougar Store ร้านกด game pass Blox Fruit กดผลปีศาจ Blox Fruit กด game pass King Legacy กดผลปีศาจ King Legacy กด game pass Anime Fighter และอื่นๆอีกมากมาย ใครสนใจติดต่อได้ทางร้านเลย Cougar Store ร้านรับฟาร์มหน้าใหม่ รวดเร็วทันใจก็ต้องนี่เลย เคซี่ Shop ร้านรับฟาร์ม Blox Fruit Bee Swarm King Legacy และ Grand Piece ขั้นต่ำเพียง ยี่สิบ บาท แถมยังมีไก่ตันอีกด้วย เพียง ห้าสิบ บาทเท่านั้น ใครสนใจต้องที่นี่เลย เคซี่ Shop โอ Shop บริการรับฟาร์ม Blox Fruit บริการรับฟาร์ม Anime Fighter บริการรับฟาร์ม King Legacy บริการรับฟาร์ม Ro Ghoul และบริการรับฟาร์ม Bee Swarm แถมยังมีบริการขาย Robux แบบ วี ไอ พี Server และยังมีการกดผลถาวรใน map Blox Fruit บริการกด game pass map Anime Fighter บริการกดผลถาวร map King Legacy บริการกด game pass map King Legacy บริการกด game pass map Blox Fruit บริการกดเพชร map All Star ถ้าใครสนใจติดต่อทางร้านเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะทุกคน การผจญภัยยังต้องไปต่อ วันนี้มาเจอกับน้องบอมบี้อีกครั้งหนึ่งกับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน All Star Tower Defense นี้จะเป็นยังไงไปดูกัน ก่อนอื่นแล้วก็มาที่ตู้สุ่ม แต่เหมือนว่าเราจะเห็นกับ freezer นะเนี่ย และ freezer เราก็ต้องการมันด้วย เพราะมันสามารถเอามาฟิวส์กันได้ ไม่ใช่ฟิวส์สิ ทำให้มันนั้นเพิ่มพลังได้ แต่ก่อนอื่นเราก็ต้องเอามาเอาตัวเก่าๆนั้นหายไปหรือเพิ่มเลเวลให้กับมิสเตอร์กรีนก่อน หรือพิโกโลนั่นเอง เพราะว่าพิโกโลนั้นก็ยังคงจำเป็นกับเราเพราะ damage มันเยอะมากแถมมันยังเป็นตัวที่ดีที่สุดแล้วมั้งสำหรับเรา เราก็เลยไปหาตัวอื่นมา แล้วเราก็เลยพิมพ์คำว่า อี เอ็กซ์ พี แต่เผลอไปพิมพ์คำว่า easy ได้ยังไงเนี่ย เสร็จปุ๊บเราก็รีบเพิ่มเลเวลทันที เพิ่มไปเลย แต่เหมือนว่าไอตัว อี เอ็กซ์ พี ห้า ดาวนี้ มันจะเพิ่มเลเวลได้ดีด้วย และต่อมาเราก็จะต้องสุ่ม freezer เราก็เลยใช้เพชรไปเลยละกัน เสร็จปุ๊บก็มาสุ่ม freezer เลย ไม่รู้ว่ามันจะออกได้ง่ายหรือเปล่า เหมือนว่าสุ่มครั้งแรกจะได้ลิมิเลีย สุ่มครั้งที่สองได้ซาสึเกะ แต่ไอตัวผู้หญิงนี่น้องบ๊อบบี้ไม่รู้นะ ชื่อหมายถึงชื่อมัน แต่เหมือนเมื่อกี้เราจะได้ freezer มาแล้ว ว้าว ได้ง่ายกว่าที่คิดนั่นเนี่ย งั้นก็เสียเพชรไปไม่เยอะเลย ก็ถือว่าดีพอสมควร จากนั้นเราก็ได้ตัวอื่นๆอีกมากมายที่ก็ไม่ใช่ตัวดีอะไรมาก แต่ซาสึเกะก็สามารถที่จะเอาไปทำเป็นซาสึกิหก เอ้ย ซาสึกิได้ไงนะ ซาสึเกะหกดาวได้ยังยังไงล่ะ ต่อมาเราก็ได้คริฟฟิน หรือคูริลิน เราก็เลยมารับภารกิจซะก่อน รับเสร็จปุ๊บก็ได้เวลาแล้วที่จะเก็บวัตถุดิบ ซึ่งเราก็มีครบแล้วสองตัว เหลือแค่วัตถุดิบต่างๆ เราก็ต้องไปเก็บในด่านแรกนั่นเอง หรือด่านของโกคู ก่อนอื่นเราก็เลยมาดูที่ช่องเงินนะ แต่ว่ามันก็ไม่มีตัวดีๆที่ให้สุ่มเลย เพราะตอนนี้เราก็นึกถึงแต่เจนอส และในที่สุดด่านแรกเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย เหมือนว่าเราจะได้ Alien Soldier มาสองตัว และอีกตัวหนึ่งก็คือไอ้แกช แต่ไม่รู้เอามาทำไมนะ เพราะตัวนี้ไม่ใช่ตัวที่ดีเลย ตัดมาอีกทีก็ได้ Alien Soldier แต่ได้มาแค่หนึ่งตัวเพราะเราเล่นโหมดปกติ น่าจะเล่นยากนะเนี่ย ทำไมเราถึงเล่นปกติล่ะ ต่อจากนั้นมาเราก็เล่นด่านที่สอง แล้วเรานั้นก็ได้ Alien Soldier สามมากับ Alien Soldier สามมา แล้วก็ Alien Soldier อีกหนึ่งตัว น่าจะครบแล้วมั้งเนี่ยวัตถุดิบ แต่ก็ยังเหลืออีกหนึ่งตา หลังจากนั้นเราก็ได้ Alien Soldier สองมาสองตัวเลยล่ะ โอ้ยไม่ใช่แค่สองตัวนะ มันมีสามตัวเลย ถือว่าดี ตัดมาอีกที แล้วก็เก็บวัตถุดิบครบเป็นที่เรียบร้อย แต่เวลาอัปเกรด ว้าว โคตรเท่เลย ดูนี่สิ มันเป็นไอตัวทองเลยนะเนี่ย freezer แถมมันยังตีแอร์ด้วย เรานั้นก็เลยถอนการถอนอ่า unit นี้ไป แล้วก็มาใส่กับ Golden Freezer ออกมา โห หน้าตามันดูเออหน้าตาแบบโหดร้ายมากเลย เราต้องลองไปใช้ซะหน่อยแล้วว่ามันจะดีแค่ไหน แล้วก็เลยขับรถถังนี้ไปเลย ไม่ใช่รถถังของใครนะ รถถังในโจโจ้นะ แล้วก็รีบ go เสร็จปุ๊บเราก็เลยจะไปลุยด่านต่อไปเลย ว้าว เราถึงด่านที่เจ็ดกันแล้วเหรอเนี่ย อีกด่านหนึ่งเราจะสามารถสุ่มอีกตู้หนึ่งได้แล้ว ถือว่าดีเลย ตัดนั้นมาเราก็มาดูอีกที แต่เหมือนว่ามันก็ยังจะสุ่มไม่ได้ ความจริงก็สุ่มได้แต่เราไม่สุ่ม เพราะมันไม่ใช่ตัวที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะเก็บเงินไว้เยอะๆ แต่หลังจากนั้นเราก็มาเจอกับอูริว อยากได้จังเลยอูริว เสร็จปุ๊บเราก็สุ่มเลย เพื่อที่จะได้อูริวมา เพราะตอนนี้อูริวคือตัวที่เรานั้นต้องการ เพราะมันตีแอร์ได้พอสมควรใกล้ๆเคียงกับอ่าตัวเจนอสเลย แต่อันนี้น่าจะ damage เยอะกว่าเจนอสนะ เพราะมันน่าจะตีช้าประมาณ สองสาม วินั่นแหละ ไม่เคยใช้เลยในชีวิต แล้วก็เลยมาสุ่มได้ตัวอื่นบ้างได้อูริวบ้าง ก็เป็นเรื่องปกติของคนดวงไม่ดี แต่ก็ดวงไม่ดีก็ดีแล้ว เพราะว่าไออูริวมันอยู่ท้ายๆเลย แต่ว่าเดกุออกมาเยอะเกินไปหน่อยนะเนี่ย เสร็จปุ๊บเรานั้นก็เลยมาดูซะหน่อยว่าอูริวเราได้เท่าไหร่แล้ว มาดูที่บูมา แต่ตอนนี้บูมาเราก็ต้องขาดขาดเหลืออีกหนึ่งตัว มาดูที่เจนอสก็ยังขาดเหลือวัตถุดิบอีกหนึ่งอัน จากนั้นเราก็มาหาคำว่าอูริวแต่หาไม่เจอก็เลยพิมพ์เอาซะละกัน แล้วก็เจอแล้วอูริวสามดาว เรามีอยู่ทั้งหมดไม่กี่ตัวเอง ซึ่งการวิวัฒนาการ unit นั่นก็ต้องใช้ประมาณถึงสามสิบตัวกันเลยทีเดียว จากนั้นเราก็เลยมาเข้ามาอยู่ในไททัน ซึ่งก็คือด่านไททันนั่นเอง เราก็เลยเลือกปกติไป จากนั้นเราก็วางพิโกโลไว้ด้านหน้า เสร็จปุ๊บมันก็มาทางนี้ด้วย เสร็จปุ๊บเรานั้นค่อยที่จะไปวางอ่า Supreme Leader เออมันชื่ออะไรนะอ๋อ freezer เราจะเรียกมันว่าไอทองละกัน แต่เราจะไม่เรียกมันว่าตัวเงินตัวทองนะ เพราะมันก็คือทอง เสร็จปุ๊บ ตอนนี้พิกโกโลเหมือนจะต้านทานมันไม่ไหว แต่ก็ต้านทานไหวเฉยเลย แล้วก็เลยคิดว่าเราจะมาวางไอทองนี้ไว้ด้านหลัง เพราะมันน่าจะช่วยได้ เผื่อที่จะมีตัววิ่งเร็วมา มันหลุดออกมา เสร็จปุ๊บในการอัปเกรดก็ต้องใช้เงินถึงสามร้อยห้าสิบกันเลยทีเดียว ซึ่งตามที่เราคาดหวังไว้เลย เพราะมันมีตัวหลุดออกมาแต่เหมือนว่ามันจะหลุดไปไกลเกิน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปวางไอ้สายไฟฟ้านี่ เอ้ยไม่ใช่สายไฟฟ้า มันชื่อไฟฟ้านะเสย น้องบอบบี้นั้นไม่ได้ดูไอ้เรื่องโกคูนี่เลยอะ และหลังจากนั้นมันก็เริ่มมีนักวิ่งออกมาเพียบเลย แถมวิ่งไวซะด้วย ซึ่ง freezer เรานั้นก็ต้านทานไว้ได้พอสมควรนะนะ แต่ก็ยังมีตัวที่หลุดแต่ไม่เป็นไรเพราะมีไอ้ไฟฟ้าอยู่ด้านหลัง เสร็จปุ๊บเราก็มาอัปเกรด freezer ตอนนี้ก็ damage อยู่ที่เท่าไหร่จำไม่ได้ไม่ได้ดู ต่อจากนั้นเราก็มาวางตัวเงิน หรือเซเบอร์นั่นเอง พร้อมกับการที่จะทำให้มันให้เงินเรา เราจะได้เอาไปอัปเกรด freezer แล้วก็จะมารีวิวให้ทุกคนดู และหลังจากนั้นไอ้วิ่งเร็วมันก็มาแล้ว มาไวมากเลยพี่โกโลต้านทานไม่อยู่ นี่แค่โหมดปกตินะโหมด hard จะขนาดไหน ซึ่งตอนนี้น้องบอมบี้ก็คิดไว้ว่า อยากจะได้ริมูรุเหมือนกัน ริมูรุจากเรื่องอะไรสักอย่าง อ๋อสลาม เกิดมาทั้งทีกลายเป็นสลาม น่าจะดีมากเลยเพราะมันสามารถตีตัวแอร์ได้ถ้าเราอัปเกรดนะ น้องบอบบี้ก็เคยใช้อยู่ ต่อจากนั้น freezer ก็ต้องการการอัปเกรด ห้าร้อย บาท ซึ่งตอนนี้ damage ก็อยู่ที่ หนึ่งพัน แล้วก็อัปเกรดอีกทีเปลี่ยนท่าใหม่ซะแล้ว มาดูกันว่าท่ามันเป็นยังไง ว้าว เหมือนการเอาจานทั้งสองอันมา สองถ้วยสิ สองถ้วยมาแล้วก็ขว้างใส่กลายเป็นระเบิดตุ้ม จากนั้นเราก็ยังวางตัวเงินต่อหรือเซเบอร์นั่นเอง พร้อมกับการเพิ่ม G Note ออกมา เราจะเรียกมันว่า J Note หรือ G Note ดีเนี่ย เราจะเรียกมันว่า J Note ละกัน พร้อมกับการเรียกไททันมา เพราะตอนนี้มันมีเยอะมากเลย แล้วก็อัปเกรดตัวเงินซะหน่อย และหลังจากนั้นตัวแอร์ก็เริ่มทยอยออกมา แต่รู้เลยว่าเจนอสนั้นไม่สามารถที่จะต้านทานตัวแอร์ไว้ได้ ดูสิมันปล่อยตัวแอร์หลุดไปเลย แต่ความหวังเดียวนั่นก็คือ freezer ต่อมา freezer ต้องการการอัปเกรดอีกขั้นหนึ่ง ซึ่งต้องใช้เงินทั้งหมด หกพัน บาท ซึ่งตอนนี้เราก็ต้องเก็บเงินนะนะ จากไอ้พวกเซเบอร์เหล่านี้ แล้วมาดูกันว่าถ้ามันจะเละทอดหรือหล่อเท่ขนาดไหน แต่จากนั้นเราก็ต้องรอเงินกันก่อน และไททันมหึมาก็ออกมาเยอะมากเลย ความจริงมันก็ไม่มหึมานะ ดูจากไซส์แล้วมันก็ไม่มหึมาเท่าไหร่ นอกจากเราจะอัปเกรดเอเลน ต่อจากนั้นเราก็สามารถอัปเกรด freezer ได้ โห มันกว้างมากเลย ระยะมันนะสิ มาดูกัน อ้าว ทำไมมันไม่เห็นน่ะ เราก็เลยไปปรับ เอ้ย แต่อยู่ดีๆมันก็ออกมาแล้ว มันเหมือนเป็นการขว้างบอลอะไรไม่รู้ออกมา ใหญ่มากเลย แล้วก็ระเบิดตู้เหมือนเป็นบอลลาวาซะด้วย แล้วก็ระเบิดตู้ม ซึ่งมันเอาออกมาหลายอันมากเลย ด้วยความที่ไม่เคยดูเรื่องโกคูเลยอะนะ จำชื่อเรื่องแทบไม่ได้ ต่อจากนั้น เรานั้นก็ยังคงอัปเกรดพิกโกโล แล้วก็อัปเกรดตัวต่อไปเรื่อยๆทันเลย แล้วก็อัปเกรดเซเบอร์สักนิดสักหน่อย ซึ่งด่านนี้มันก็ไม่ยากมากมั้ง ก็คงยากอยู่แหละนะ ถ้ากดว่ากดอ่าอันที่ยากแล้วอะ แล้วต่อจากนั้นก็มีตัวอื่นๆออกมามากมาย ซึ่งมันก็แข็งแกร่งด้วยสองเลยแหละ มันออกมาเยอะมาก เรานั้นควรที่จะอัปเกรดเอเลนแล้วก็เพิ่มให้มันเป็นไททันมหึมาได้แล้ว มันก็จะเหมาะสมกับด่านนี้ซะหน่อย เป็นไททันมหึมาออกมา ต่อจากนั้นเราก็ยังคงดูรอสถานการณ์ต่อไป ว่า freezer มันจะสามารถรับอะไรไหวไหม หลังจากนั้นเราก็อัปเกรดไอไฟฟ้า แล้วก็ยังคงรอว่าเราจะสำเร็จไหม อยู่ดีๆไททันมหึมา เอเรนของเราก็ได้ออกมาแล้ว ความจริงมันก็ไม่ใช่เอเรนนะ มันก็คือเบอร์โทร และต่อจากนั้นนักวิ่งมันก็เริ่มเลยออกมาแล้ว เราก็เลยต้องวาง freezer มาข้างหลังอีกหนึ่งตัว ซึ่งตอนนี้เอเลนมหึมา เอ้ยไม่ใช่ไททันมหึมาสิ ใกล้ที่จะมาถึงแล้ว และในที่สุดไททันมหึมาก็สามารถชาล้างไปได้ มันก็ไม่ใช่ชาล้างสิ จัดการ จัดการไปได้แค่นิดเดียว และต่อมาบอสแอนนี่มันก็ได้ออกมาแล้ว แต่บอสแอนนี่นั้นตายก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะทุกคน ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องบอมบี้กันด้วย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนทุกคน บ๊ายบาย แถมยังได้ใจแอนไอวีมาอีกด้วย ว้าว เล่นอีกตาหนึ่ง อืม ได้ตัวอะไรเอ่ย ว้าว ใจแอนสอง ก็ดีอยู่